มันอยู่ในตู้เย็นไม่ถูกที่พักอันนั้นให้ยัง
ใช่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 
ลุงเอา ไส้กรอก
<laughs> ไม่ลดขาดอีกแก้วนึงอ่ะอีกแก้วนึงคืออะไรคะ
อีกแก้วนึงอะไร น้ำผลไม้ น้ำผลไม้อะไร
น้ำอะไรเนี่ย
ผลไม้มีสตรอเบอรี่แอปเปิ้ลมะนาว
เนี่ยค่ะ อ๋อจะไปเข้าไปในเมืองไปเที่ยวบิ๊กซีไง
อุ้ย เดี๋ยวแหละอ๋อ
ฮะ
อันพุ่งไปตรงนู้นนิดนึง
เออ
มีใครยังไม่จับบัตรคิวไหมอย่าลืมจับบัตรคิวกันนะ ไป20 บา
เอาให้พี่นิวสามถุง
ท ครับ กาแฟกาแฟอย่าลืมหยิบบัตรคิวนะ ชิม
เดี๋ยวมันตรงไหน เรา
อ่า